โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าช็อกโลกกันเลยทีเดียวครับสำหรับคนป่าครับโดนออสซี่ถลุงยับเยินยู่ยี่ไปหมดเลยครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับทีมชาติอินโดนีเซียครับทีมที่หยิ่งผยองที่สุดณวินาทีนี้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าได้ขุมกำลังดีๆเข้ามาเสริมเติมแต่งเต็มทีมไปหมดเลยนะครับต้องบุกไปเยือนออสเตรเลียก่อนที่เกมนัดนี้จะเริ่มต้นขึ้นบอกได้คำเดียวครับโอ้โหอินโดนีเซียไม่รู้ไปเอาความมั่นอกมั่นใจมาจากไหนครับว่าพวกเขาจะสามารถบุกไปเอาชนะออสเตรเลียถึงบ้านได้นะครับแต่ดูจากรายชื่อแล้วผมเชื่อเพราะว่าโอ้โหตั้งแต่ผู้รักษาประตูอย่างเปสนะครับมีทั้งเควินดิกนะ อิเซสฮิลเกอร์เวอร์ดองทอมเฮโจอาออน แล้วก็มีสเตาโรเมนีรวมไปถึงดีนคือในสนามเนี่ยมีผู้เล่นที่เป็นท้องถิ่นของอินโดนีเซียแค่คนเดียวก็คือมาเซลิโนเฟอร์ดินานด์นะครับนอกนั้นก็เป็นกลุ่มผู้เล่นลูกครึ่งลูกเสี้ยวโอนสัญชาติจากเนเธอร์แลนด์นะครับมีคนบอกฮอลแลนด์ปลอมอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะว่าหู เริ่มเกมมาครึ่งแรกเนี่ย อินโดนีเซียแผงเดชก่อนเลยครับบุกยับจริงๆครับคือ หลายคนที่ได้ติดตามอินโดนีเซียในยุคนี้นะครับในยุคที่เขาแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยจะรู้จะทราบได้เป็นอย่างดีว่าก่อนหน้านี้ ใช้กุนซืออย่างชินแตยังซึ่งสไตล์กุนซือชินแตยังอ่ะไม่ใช่อารมณ์นี้เลยนะครับชินแตยังเนี่ยจะให้อินโดนีเซียไม่ว่าจะได้ตัวดีๆที่ไหนมาจากเนเธอร์แลนด์ก็ตามเนี่ยเขาจะเน้นแพ็กเกมรับให้เหนียวไม่ว่าเจอใครเกมรับต้องแน่นก่อนแล้วค่อยๆหาจังหวะการตอบโต้นี่คือสไตล์ของเกาหลีนะครับสไตล์ของชินแทยังที่มองว่าอินโดนีเซียเองเนี่ย มีขุมกำลังที่ดีกว่าคู่ต่อสู้แต่ว่าค่อยๆเอามาเล่นงานคู่ต่อสู้ได้ดีนะครับจนพวกเขาเนี่ยพูดตรงนะ สามารถล้มซาอุดิอาระเบียได้นะครับมี อนาคตและก็เส้นทางในการลุ้นเข้ารอบฟุตบอลโลกที่สดใสแต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดครับเพราะว่าหลังจากที่ชนะซาอุดิอาระเบียนี่แหละนะครับก็ต้องบอกว่าฝั่งของนายกสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียนะครับที่บอกว่าใครไม่อายผมอายนะครับชนะซาอุน้อยไป <laughs> อะไรอย่างนี้นะก็มีการไปดิวโค้ชสัญชาติเนเธอร์แลนด์เข้ามาเลยนะครับก็คือทางด้านของแพทริกไคเวิร์ดคือแพทริกไคเวิร์ดเนี่ยสมัยเป็นนักฟุตบอลไม่เถียงนะนี่คือนักเตะอีกคลาสหนึ่งก็เป็นคลาสระดับโลกอ่ะถือว่าเป็นกองหน้าที่เก่งมากแต่ ในประเด็นเรื่องของการเป็นกุนซือของเจ้าตัวเนี่ยนะครับก็ยังเกิดข้อสงสัยหลายด้านนะครับพร้อมกับข่าวไม่ดีหลายๆด้านนะครับมีข่าวฟ้องร้องเยอะมากนะครับเรื่องทั้งเรื่องของการ ล็อกผลบอลเอ่ยเรื่องของอุ้ยประเด็นเยอะไปหมดนะครับแต่ว่าอ่ะอินโดนีเซียขอเปลี่ยนจากเกาหลีมาเป็นแพทริกไคเวิร์ตดูตอนแรกเหมือนจะดีนะเพราะว่าอ่ะเอานักเตะระดับตำนานเนเธอร์แลนด์มานักเตะส่วนใหญ่ในทีมก็เป็นเนเธอร์แลนด์อ่า C ลบ B บวกอะไรเงี้ยอยู่แล้วนะครับก็ น่าจะคุยกันรู้เรื่องซึ่งการจัดทัพมันก็ส่งให้เห็นภาพอย่างชัดเจนว่าไคเวิร์ตมั่นใจนะครับกับผู้เล่นที่เป็นเนเธอร์แลนด์ซะมากกว่านะครับเพราะว่าในสนามมีแค่เมอร์เซลิโนคนเดียวนะครับก็เห็นภาพชัดตั้งแต่การประกาศรายชื่อแล้วแล้วก็ยิ่งเห็นซินแสชินแกมาดูไทยลีกเนาะแกก็มาทักทายอดีตลูกทีมที่เป็นนักเตะอินโดนีเซียแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งปัทมาอาฮานแล้วก็อัสนาวีมังโกลามปัทมาอาฮานเนี่ยมีชื่อติดทีมชาติอินโดนีเซียนะครับแต่ว่าอัสนาวีนี่หลุดเลยก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าแพทริกไคเวิร์ตนี่รู้จักนักเตะอินโดหรือเปล่าวะมาทำเกมแรกเนาะแต่ต้องบอกว่าเกมแรกเขาทำได้ดีนะในช่วงสิบนาทีแรกคือเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกเข้าใส่คืออินโดอ่ะไม่ได้เล่น mood and tone นี้เลยนะครับตั้งแต่เริ่มเล่นฟุตบอลโลกรอบสามมาเพราะเจอทีมที่ ranking ดีกว่าแต่เกมเนี้ยแพทริกไคเวิร์ตแกก็เปลี่ยนอ่ะแกก็บอกเอ้ยกูตัวกูก็ดีมาดิอะไรเงี้ยก็มาก็สู้เลยครับก็จัดเลยแล้วก็ต้องบอกว่าเฮ้ยได้ผลนะครับบีบจนออสเตรเลียเนี่ยงอหัวไม่ขึ้นนะครับแล้วก็มาได้จุดโทษสำคัญจุดโทษช่วงต้นเกมเนี่ยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนัดนี้เลยทีเดียวนะสำหรับมุมผมเพราะว่าโอ้โหมาได้เร็วนะครับแต่กลายเป็นว่า ยิงไม่เข้าครับผมเองก็ยังงงนะครับขยี้ตาเลยนะครับว่า จุดโทษสำคัญนะครับขนาดนี้แต่ยิงไม่เข้านะครับยิงไม่เข้าแล้วก็ไม่พอนะครับพอยิงไม่เข้าทุกอย่างเหมือนกับที่ความมั่นอกมั่นใจคือผมคิดว่าถ้าประตูเนี้ย อินโดนีเซียได้เกมยังไม่เป็นแบบนี้แต่พอไม่ได้แล้วกลายเป็นว่า ออสเตรเลียเริ่มเห็นละอ่ามึงบุกเพลินใช่ไหมปกติไม่เคยเจอลมนี้ไงนัดแรกบุกไปเยือนอินโดแม่งก็อุดชีพหายเลยเกมนี้นะครับอินโดนีเซียเปิดเกมรุกใส่ที่บ้านเว้ยโอ้ไม่กลัวไม่ยำเกรงศักดิ์ศรีไม่ยำเกรงสถิติอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาเล่นดีนะครับอินโดก็ตัวแข็งแกร่งนะแต่อย่าลืมว่าออสเตรเลียก็มีทีเด็ดนะครับ ซึ่งก็มาได้ประตูออกนำจนได้นาทีสิบแปดนะครับก็โหเป็นการได้จุดโทษคืนแล้วกันเนาะ มีการเช็ค วี เอ อาร์ แล้วอินโดนีเซียเสียจุดโทษแล้วก็เป็นทางมาร์ตินบอยนะครับรับหน้าที่สังหารเข้าประตูไปแบบไม่เหลือซากครับ ได้ประตูแรกนาทีสิบแปดนาทียี่สิบได้หลุดเดียวอีกครับแล้วก็ซัดไปครับ จากเวเลปุเล่นะครับยิงเข้าประตูไปนะครับโอ้โหอินโดสมเลยคราวนี้นะครับจากเกมที่ดีกว่านะครับครองบอลดีกว่าบุกเยอะกว่าแต่ออสเตรเลียบุกแต่ละครั้งได้ประตูจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของอินโดนีเซียก็พยายามตอบโต้นะแต่ต้องยอมรับว่าออสเตรเลียเขาก็ไม่ได้กลัวเนเธอร์แลนด์นะผมพูดตรงเพราะว่าอะถ้าศักดิ์ศรีเนเธอร์แลนด์ในระดับฟุตบอลโลกก็ดีกว่าอยู่แล้วแต่อย่างที่เรารู้เราทราบออสเตรเลียมันก็คือฝรั่งในโซนที่มาเล่นในเอเชียนะครับดังนั้นเนี่ย นักเตะก็สูงใหญ่เหมือนกันนะครับออสเตรเลียก็มีสไตล์การเล่นของตัวเองนะครับก็สู้อ่ะจนมาได้ประตูที่สามจนได้ครับก็คือในนาทีสามสิบสี่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าแนวรับอินโดนีเซียผิดพลาดแบบเต็มบูบลูบูครับเพราะว่าเอาไม่อยู่จริงนะครับแล้วก็กลายเป็นทางด้านของแจ็คสันเออร์วินนะครับยิงเข้าประตูไปคือยิงจังหวะแรกติดเซฟยิงอย่างที่สองเนี่ยเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยสามประตูต่อศูนย์จากนั้นอินโดบุกหนักเหลือเกินครับ แล้วก็ออสเตรเลียก็บอกบุกได้บุกเลยนะครับเพราะว่าออสเตรเลียนำสามลูกแล้วนะครับอินโดที่เพิ่งเปลี่ยนโค้ชด้วยนะครับแล้วก็รูปแบบการเล่นเนี่ยอาจจะแปลกตาไปหน่อยนะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับก็ตั้งรับอย่างเดียวนะครับการครองบอลก็เป็นของอินโดแต่ว่า จังหวะจับโคนเนี่ยโอ้โหออสเตรเลียดีกว่าครับทำให้จบครึ่งแรกครับช็อกเลยนะผมเองตอนแรกคิดว่าหนึ่งลูกก็น่าจะมันนะแต่ว่าพอเปิดมา สามศูนย์ เนี่ยมันก็เลยคิดในใจว่าแล้วอย่างนี้มันจะโอนทำไมอินโดเพราะว่า เอาตรงๆนะครับศักยภาพนักเตะที่มีอ่ะ ถ้ามีแท็กติกที่ดีอ่ะผมว่าเกมนี้ไม่ถึงสามแต่อย่างที่บอกพอมันเปลี่ยนโค้ชมาไงมันก็เลยกลายว่าทุกอย่างมันไม่ลงตัวมันไม่เข้ารูปมันไม่เข้ารอยครับแล้ว ออกมาในเวโดนลงโทษแบบนี้แล้วโดนถึงสามลูกอ่ะกลับมายากนะครับอย่างที่บอกว่าเกมระดับอาเซียนอ่ะสามลูกยังพอกลับมาได้แต่นี่มันคือเกมระดับเอเชียนะครับจะบอกว่ามาตรฐานคู่นี้ก็เกือบก็จะถึงระดับโลกเหมือนกันอ่ะดังนั้นเนี่ยออสเตรเลียก็พยายามยันสกอร์ให้อยู่ครับ และในครึ่งหลังครับออสเตรเลียมาบวกเพิ่มหนีไปเป็นสี่ประตูต่อศูนย์นะครับจากฝีเท้าของเลวิสมิลเลอร์นะครับที่มงโอ้โหมงแบบสะใจเข้าประตูไปนำห่างสี่ประตูต่อศูนย์ครับเกมเปิดมากยิ่งขึ้นครับอินโดนีเซียเองก็ได้ประตูตีไข่แตกเหมือนกันนะครับไล่ตามมาจากโรแมนี่นะครับในนาทีที่เจ็ดสิบแปดเกมสนุกครับช่วงท้ายแต่สุดท้ายก็กลายเป็นออสเตรเลียครับ ที่ปราบเอาชนะปราบพยศอินโดนีเซียนะครับถล่มยับกันเลยทีเดียวครับโอ้โหและหลังจากเกมเกมนี้ครับหนึ่งกระแสที่ถูกพูดถึงและลุกลามเป็นพิเศษเลยทีเดียวครับสำหรับแฟนบอลของอินโดนีเซียโดนอาเซียนล้อแน่นอนเพราะว่าอย่างที่เรารู้เราทราบก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยโม้ไว้เยอะโวไว้เยอะนะครับแต่พอโดนออสเตรเลียนะครับระเบิดถังขี้ถล่มยับขนาดนี้ครับอับอายกันสุดๆเลยแต่กรณีนี้น่าสนใจครับเพราะว่ามันก็มีแฟนบอลอินโดนีเซียครับเริ่มออกมาแห่ไล่แพทริกไคเวิร์ดครับกุนซือคนใหม่แล้วแล้วก็ขอโค้ชเกาหลีอย่างชินแตยังคืนมาครับประเด็นนี้เนี่ยโหน่าสนใจผมเข้าไปอ่านนะเขาบอกว่านี่แหละทำไมการเคลื่อนไหวโดยไม่มีบอลถึงสำคัญแล้วก็ต้องบอกว่าอินโดนีเซียสอบตกจริงๆ อินโดนีเซียพังแล้วมาทำลายให้มันซะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีคอมเมนต์บอกไคเวิร์ดคือใครในฐานะโค้ชเนี่ยเขาต้องเจอฝันร้ายแน่นอนนะครับ หรืออีกคอมเมนต์ว่าฉันเนี่ยเป็นชาวอินโดนีเซียแต่โปรดเอาชนะทีมของฉันด้วยนะครับฉันรับไม่ได้นะครับที่อินโดนีเซียเนี่ยมันเป็นทีมอะไรไปแล้วก็ไม่รู้นะครับนะ แล้วก็ บอกว่าเห็นไหมฉันบอกแล้วนี่มันคือการเสียเงินที่เปล่าประโยชน์มากๆกับการไปดึงโค้ชที่ไม่รู้จักนักเตะของเรามานะหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่ามันตลกสิ้นดีเวลาเราแพ้เนี่ยเพื่อนบ้านอาเซียนหัวเราะเราแต่เราชนะเพื่อนบ้านก็เงียบก็ถูกต้องนะครับชนะก็ต้องเงียบแต่ถ้าแพ้ก็โดนยับอย่างนี้ครับเพราะว่าอย่างที่บอกอีกคอมเมนต์บอกว่าผู้เล่นจิตใจอ่อนแอมากอินโดนีเซียมีแต่ผู้เล่นที่จิตใจไม่แข็งแรงนะครับหรือแม้กระทั่งบางคอมเมนต์บอกว่าวันนี้อินโดนีเซียเปลี่ยนไปแล้วจริงๆมันไม่เหมือนยุคของชินแตยังเลยนะหรืออีกคอมเมนต์บอกว่าถ้าเกิดว่า ลูกเตะ ลูกจุดโทษถ้ายิงได้เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะเออผมก็ว่านะแต่จุดเปลี่ยนอยู่ที่จุดโทษจริงๆนะครับแล้วก็มีการคอมเมนต์บอกตลกมากอินโดนีเซียบอลดีๆเปลี่ยนโค้ชทำไมไปเอาโค้ชชินแตยังกลับมาถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าเป็นโชคร้ายของอินโดนีเซียเพราะผู้ใหญ่ของสมาคมอยากใช้เงินมากเกินไปจนทำให้ทีมพังฉันบอกแล้วว่าโค้ชเกาหลีใต้ดีกว่าโค้ชจากเนเธอร์แลนด์เพราะว่าเขาสร้างทีมมาตั้งแต่เริ่มต้นโอ้โหประเด็นใหญ่ลุกลามดราม่าแบบสุดๆไปในทันทีครับนี่คือกรณีศึกษาที่น่าสนใจ เพราะต้องยอมรับจริงๆว่าอินโดนีเซียถามว่าแกร่งไหมสู้กับทีมในอาเซียนผมว่าเขาถล่มทุกทีมอะนะครับด้วยมูลค่าขนาดนี้ความสามารถนักเตะขนาดนี้แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคืออย่าประมาททีมในเอเชียเด็ดขาดอินโดนีเซียเนี่ยเกมนี้ผมเห็นชัดประมาทคู่ต่อสู้อย่างออสเตรเลียมากเกินไปนะครับไปเยือนด้วยนะครับ ต่อให้เป็นเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่เนี่ย ไปเยือนออสเตรเลียผมก็ว่าไม่ควรเล่นแบบนี้นะครับทัลเลอร์ทัลล่าเปิดเกมลุกเปิดหลังขนาดนี้ออสเตรเลียหินก็ยิ้มเลยสิครับคือกลยุทธ์เรื่องของฟุตบอลเนี่ยผมว่าไคเวิร์ดไม่ผ่านเอาตรงๆนะไคเวิร์ดนี่คือ คือเป็นนักบอลเก่งอะแต่เป็นโค้ชผมว่าเออใช่ละชื่อเสียงเรียงนามเป็นแบบนี้นี่เองเนาะก็เลยกลายเป็นเกมที่ช็อกโลกอีกหนึ่งเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับใครดูเกมนัดนี้อยู่นะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ